สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ เพจขายส่งแหนแดงสกลนครค่ะ แล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะสาวสกลคนภูไทยนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็พามาชมเนาะนี่หลังจากที่นะคะเราตักแหนแดงนะคะ ไปขยายแล้วนะคะ ลูกค้าค่ะ ข้อควรระวังเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ลูกค้าสังเกต นี่ คือเห็นไหมคะ นี่ ถ้าสมมุติว่ารากแหนแดงนะคะ นี่ไม่ได้โดนน้ำดูผลที่เกิดขึ้นเขาก็จะเหี่ยวแห้งแบบนี้นะคะ นี่ เราต้องดูดีๆนะ เวลาเราตักนะคะ เวลาเราตักไปขยายเนาะแล้วก็พยายามให้เขานะคะ รากเขานะคะ กลับมาโดนน้ำนะคะ ไม่ไม่เช่นนั้นนะคะ ก็จะทำให้แหนของเรานะคะ เสียหายได้แล้วก็เหี่ยวแบบนี้นะคะ ถ้าอ่าบางท่านอาจจะมีคำถาม แล้วถ้าเหี่ยวแบบนี้เขาจะเป็นยังไงคะ คือถ้าสมมุติว่าเขาเหี่ยวเลยนะคะ เป็นสีน้ำตาลเลยนะเขาก็จะกลายเป็นปุ๋ย เขาก็จะตกลงไปด้านล่างก็แล้วแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยของแหนแดงนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเขายังเขียวๆแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ยังเขียวๆอยู่นะนี่ พออีกสองวันเขาก็จะฟื้นคืน แล้วก็กลับมากลายมาเป็นแบบนี้เหมือนเดิม เอาจริงๆ เอาตรงๆ คือเขาไม่ไม่ตายเลยนะ คือถ้าเขากลับมาโดนน้ำนะคะ เขาก็จะยังดำรงชชีวิตอยู่ได้นะคะ นี่ลูกค้าค่ะ เวลาลูกค้าตักนะคะ ตักไปขยายลูกค้าข้อควรระวังเลยนะคะ นี่แบบนี้เลยนะ นี่นี่นี่ประสบเองเลยนะคะ อันนี้ อันนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นหนึ่งนะคะ อีกอ่าเป็นแหนแดงอีกโปรโมชั่นหนึ่งของร้านเราเนาะก็คือเป็นแหนแดงปนแหนเป็ดนั่นเองนะคะ นี่จะมีแหนเป็ดเล็กนะคะ ต้องบอกเลยนะคะ ว่าโปรตีนของแหนเป็ดเล็กนะคะ จะมีโปรตีนเยอะมากกว่าแหนแดงนั่นเองนะคะ อันนี้สำหรับใช้เลี้ยงสัตว์นะคะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงปลาอะไรได้หมดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะคะ แล้วก็สำหรับแม่พันธุ์เลยนะคะ ก็จะเป็นแหนแดงล้วนๆนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกโปรโมชั่นหนึ่งเนาะลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าแหนเป็ดเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นอีกโปรโมชั่นหนึ่งของเรานะคะ นี่เป็นไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์เนาะสำหรับลูกค้านะคะที่จะเพาะเลี้ยงเพื่อนำไปจำหน่ายนะคะ ก็สามารถทักมาถามทางฟาร์มได้ค่ะ จะมีแหนแดงล้วนๆด้วยนะคะ อันนี้เป็นอีกโปรโมชั่นหนึ่งนั่นเองนะคะ ของเรานะไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมแหนเป็ดเยอะจังอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เวลาที่เราตักไปนะคะ ตักไปขยายแบบนี้ค่ะ แล้วก็พยายามให้รากเขาโดนน้ำนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเคี้ยวเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเขาแบบไม่เหี่ยวเกินไปนะคะ แต่ถ้าเหี่ยวจนแบบเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรนะ เดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นปุ๋ยของอ่าบ่อของแหนของเรานั่นเองนะคะ ลูกค้าค่ะอันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ แต่ว่าเราก็พยายามเนาะพยายามให้รากเขาโดนน้ำให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าเขาจะได้เจริญเติบโตต่อไปนั่นเองนะคะ แล้วก็ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าเห็นเจอแบบนี้ก็พยายามนะคะ พยายามใช้มือแบบนี้ค่ะ ให้เขาให้รากเขาลงไปที่น้ำให้ได้เยอะมากที่สุดนะคะ อันนี้คือเราตักแบบรีบๆวันนั้นตักไปขยายแบบรีบๆนะคะ เพราะว่าเขาแน่นเกินไปแล้ว แล้วก็ นี่แล้วก็ตักไปขยายนะคะ พยายามให้เขาโดนน้ำเนาะถ้าเขาไม่โดนน้ำนี่นี่เห็นไหมคะ ลูกค้าค่ะ ถ้าเขาหงายขึ้นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่รากเขาไม่ได้โดนน้ำแล้วหงายขึ้นแบบนี้นะคะเขาก็จะนี่ต้นเขาก็จะเหี่ยวไปเลยนะคะ นี่ค่ะลูกค้าค่ะ นี่ ต้นเขาก็จะเหี่ยวแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่ารากไม่ได้โดนน้ำนะคะ นี่เขาก็ดูดสารอาหารไม่ได้เนาะเพราะว่าปกตินะคะเขาก็จะดูดสารอาหารจากดิน แล้วก็มูลสัตว์ที่เราใส่ลงไปในน้ำนั่นเองนะคะ ลูกค้าค่ะ นี่แล้วก็จับเขาหงายขึ้นแบบนี้ นี่ นี่จับเขาหงายขึ้นแบบนี้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ นี่เขาก็จะเหี่ยว แล้วก็พออีกสักสองวันนะคะ ก็จะกลับมาเขียวเหมือนเดิมนะคะ พยายามดูแลนะคะ มีคือการดูแลแหนนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ค่ะ บางทีเราก็ไม่ได้ใส่ใจเนาะว่าอ่านู่นนั่นนี่นี่นั่นนะคะ แต่ที่จริงแล้วนะคะ เราต้องแวะมาดูเขาหน่อยนะคะ สักตอนเช้านะคะ ก่อนที่จะไปทำงานอย่างอื่นนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มีงานอย่างอื่นทำก็แวะมาใส่ใจเขาหน่อยนะคะ สักนิดสักครู่อะไรแบบนี้ค่ะ ก็มันจะส่งผลให้แหนเรานะคะ สุขภาพดีนะคะ แล้วก็ต้นใหญ่แล้วก็ฟูสวยด้วยนะคะ อันนี้เป็นอีก อ่าเขาเรียกว่าอะไรวิธีการดูแลอีกวิธีหนึ่งนะคะ ลูกค้าค่ะสำหรับลูกค้ามือใหม่นะคะ ที่กำลังเพาะเลี้ยงแหนแดงอยู่ก็ขอให้สู้ๆนะคะ กดติดตามเพจของเราไว้หรือว่าทางช่อง YouTube ก็กดติดตามไว้นะคะ เพราะว่าเรามีความรู้นะคะของแหนนะคะ มาแชร์ในทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหานะคะ วิธีการเพาะเลี้ยงนะคะ เพาะเลี้ยงยังไงให้ได้ต้นสวยต้นฟูนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ